ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เป้าหมายเล็กๆ ดาร์วินและ เจ็ด ประเด็นรอบวันหงส์ สัปดาห์ที่สองของการแข่งขันหงส์แดงต้องเตะคู่มันเดย์ไนท์วันที่ สิบห้า โน่นเลย ช่วงนี้เด็กหงส์ก็จะอุดอู้หน่อย ไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่ เพราะอยากให้มีเกมแข่งเร็วๆ จะได้เห็นทีมแก้ตัวสักที เป็นที่ระดับสูงที่ลุ้นแชมป์ทุกปีมันก็แบบนี้แหละ ชนะจนชิน พอต้องเปิดตัวแบบเซ็งๆ มันก็เลยต้องปรับตัวไม่ค่อยได้โชคดีที่ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคสื่อปุ๊บปั๊บ เราเลยไม่เหงา เพราะอย่างน้อยก็ได้เสพข่าวทีมรักเช่นกัน วันนี้เรามีข่าวอัปเดตเรื่องเล่ามาแบ่งปันกันเช่นเคย ลากูรูชื่นชมดาวิน แม้หงแดงจะพลาดเก็บสามแต้มในเกมแรกกับฟูแล่ม แต่ความดีงามของเกมนี้คือเราได้เห็นฝีเท้าอันยอดเยี่ยมของดาร์วิน นูนเยซ ดาวยิงคนใหม่ของหงแดงที่โชว์ฟอร์มดีต่อเนื่องมาตั้งแต่ปรีซีซั่น และผลงานเกมแรกในพรีเมียร์ลีกของเขาก็ไม่เลวเลยกับการลงมายิงหนึ่งจ่ายหนึ่งช่วยทีมตีเสมอได้ทั้งสองลูก มีส่วนกับหนึ่งแต้มสำคัญของทีม ก็ไม่แปลกที่หลายคนจะออกมาชื่นชมแข้งใหม่รายนี้ ขอเริ่มที่ฟิลทอมสันอดีตนักเตะหงแดงได้ออกมายกย่องว่า ดาวินนั้นกำลังอยู่ในฟอร์มที่อาจจะเทียบเคียงกับตอเรส อดีตกองหน้าจอมสังหารประตูของทีม และเชื่อว่าแข้งอุรุกวัยจะพัฒนาฝีเท้าไปได้อีกไกลกว่านี้ด้วยผมต้องเอาเขามาเปรียบเทียบกับตอเรสตอนที่เขาย้ายมาที่นี่เป็นครั้งแรก ตอเรสเป็นนักเตะที่กระหาย มี passion ต้องการเรียนรู้ ต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง เขาวิ่งหาช่องปั่นป่วนฝ่ายตรงข้าม เล่นลูกกลางอากาศได้ดี ความต้องการของเขานั้นมันมหาศาลเหลือเกิน และผมเห็นทุกอย่างในตัวของเจ้าหนุ่มคนนี้ เขาจะเก่งขึ้นเพราะตอนนี้เขาดูเหมือนต้องการเอาใจกองเชียร์ และผมคิดว่าเขากับฮาแลนด์จะยิงประตูได้อย่างถล่มทลายแน่แม้แต่ตำนานของแมนยูอย่างริโอเฟอร์ดินานด์ที่ทุกวันนี้หากินกับการเป็นกูรูฟุตบอล เขาเองก็ยังอดชื่นชมกองหน้าคนใหม่ของหงแดงไม่ได้ ริโอกล่าวว่า ดาร์วิน นูนเยซลงมาส่งผลกระทบกับเกมมาก แค่เขาลงมาก็ดึงกองหลังไปได้สองคนแล้ว ซึ่งเขาทำสิ่งที่ฟีร์มิโน่ทำไม่ได้ และควรจะออกสตาร์ทตัวจริง ไม่มีใครเหมาะกับตำแหน่งหมายเลขเก้าไปกว่าเขาแล้ว ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ปาริโอยังชื่นชมเจ้าหนูเอลเลียตด้วยว่าลงมาแล้วทำให้ทีมดูดี และมองว่าเอลเลียตกับนูนเยสจะช่วยหงแดงยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำว่า เอลเลียตที่ลงมาก็มีผลต่อเกมมาก ถึงแม้จะลงมาแทนเตียโก้ แต่เขาสามารถประสานงานกับเทนและซาร่าได้ คอยสนับสนุนซาร่าสร้างเกมรุก ซึ่งเป็นจุดให้ลิเวอร์พูลกลับสู่เกมได้ ผมหวังว่าจะได้เห็นสองคนนี้มากขึ้นในฤดูกาลนี้ ไม่มีใครจะเหมาะไปกว่าสองคนนี้แล้ว ยังไม่จบหากคุณคิดว่าดาวินนั้นทำงานแค่ในสนาม คุณอาจคิดผิด เพราะสิ่งที่เอียนไรท์มองเห็นดาวินทำระหว่างนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองนั้น ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน โดยระหว่างเกมกับฟูแล่มไรท์สังเกตเห็นว่าดาวินกำลังนั่งมองเกมอย่างตั้งอกตั้งใจ นั่นทำให้ไรท์พอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมคล็อปถึงต้องให้นักเตะผู้นี้ลงเล่นสำรองไปก่อน คล็อปบริหารจัดการสิ่งหนึ่งได้ดีที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนั่นก็คือ เขาให้ดาวเตะรายนี้นั่งดูเกม นั่งดูแนวทางของคู่แข่งไปก่อนในครึ่งแรก คุณน่าจะเห็นดาวยิงคนนี้นั่งมองเกม เขาอยู่ตรงนั้น ตรงมานั่งสำรองและมองเกม มันเหมือนกับว่าคล็อปสั่งให้เขาจับตามองการเคลื่อนไหวต่างๆ ว่าใครทำอะไรกันอยู่บ้างในสนาม แล้วเมื่อผมเห็นนูนเยสลงสนามไป เขาก็พุ่งเข้าโจมตีในเขตโทษเลย ถ้าคุณคิดว่าผมจะอวยนักเตะใหม่ของเราแค่นี้ คุณคิดผิดอีกเช่นกัน เพราะผมจะเอาสถิติที่ยอดเยี่ยมอีกอย่างของเขามาฝากกันนั่นก็คือความเร็ว โดยพรีเมียร์ลีกได้มีการเปิดเผยสถิติผู้เล่นที่ทำความเร็วในการวิ่งสปรินต์ได้เร็วที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์แรก ผลปรากฏว่าดาร์วิน นูนเยสนำโด่งอันดับหนึ่ง มีความเร็วในจังหวะวิ่งสปรินต์เข้ากรอบเขตโทษ สูงถึง สามสิบหกจุดห้าสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทิ้งห่างอันดับสองอย่างแดนนี่เวลเบกที่ตามมาเกือบ หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว เป้าหมายที่ต้องทำให้ได้ หากคุณเป็นนักเตะกองหน้าค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือ ร้อย ล้านยูโร แล้วมีนักข่าวมาถามคุณว่ามีเป้าหมายอะไร คุณอาจจะตอบแบบเท่ๆว่าเป้าหมายคือทำผลงานให้ดีที่สุด พาทีมคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุด แต่เมื่อคุณเอาคำถามนี้ไปถามดาร์วิน นูนเยส หอกรายใหม่ของหงส์แดง เขาจะตอบอีกแบบชนิดที่คุณต้องอึ้ง แต่ก็ต้องพยักหน้ายอมรับในคำตอบของเขา เพราะเป้าหมายสำคัญที่สุดของดาร์วินที่เขาตั้งเอาไว้คือการเรียนภาษาอังกฤษ ดาร์วินบอกว่าผมจะพยายามเรียนภาษาอังกฤษ มันจะทำให้ผมสนทนากับนักเตะที่พูดภาษาอังกฤษได้ ผมอยากเรียนภาษาอังกฤษก็เพราะภาษาอังกฤษสำคัญต่อทุกอย่าง ดังนั้นหากผมต้องเลือกอีกภาษา ผมก็จะต้องพูดกับทุกคนด้วยภาษาอังกฤษให้ได้ นับเป็นทัศนคติและเป้าหมายที่น่านับถือ เพราะภาษาคือประตูสู่สายสัมพันธ์ การที่คุณจะมีผลงานในสนามได้ดี ส่วนสำคัญเลยก็คือ คุณต้องเข้าขารู้ใจ และพูดรู้เรื่องกับเพื่อนๆในทีม การที่นูนเยสอยากเรียนภาษานั่นแสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับเพื่อนๆ และให้ความสำคัญกับการวางตัว การพูดคุย และเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งของทีมจริงๆ ตอนนี้ในทีมมีนักเตะจำนวนหนึ่งที่สื่อสารกับเขาได้เช่นโรเบโต ฟีร์มิโน่ ฟาบินโญ่ หลุยส์ ดิอาซ และฟาเบียโอ คาร์วัลโญ พวกนี้คอยช่วยเหลือเขาในเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนๆ ขณะที่เจมส์มิลเนอร์กับเตียโก้สามารถพูดภาษาสเปนกับเขาได้เช่นกัน แต่นั่นคงไม่สนุกและกลมเกลียวเท่ากับการที่เขาได้พูดเอง สื่อสารเอง และอีกหน่อยเราคงได้เห็นเขายิงประตูกระจายในสนาม และเล่นมุกกระจายกับเพื่อนๆ บางทีคล็อปอาจเลือกดาร์วินจากสิ่งนี้ ไหนๆก็เรื่องดาร์วินแล้วเอาอีกสักเรื่องก็ได้เพราะมีการไปเจาะลึกมาว่าท่าดีใจของดาร์วินที่ชอบทำมือเป็นตัว แอล หรือทำเป็นรูปหัวใจนั้นมาจากอะไรกันแน่ สุดท้ายเราก็ได้รู้ว่าทั้งหมดที่ทำไปนั้นมันเป็นอาการของคนคลั่งรักเขาทำท่าตัว แอล เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าประตูที่เขาสามารถทำได้นั้นเขามอบให้กับแฟนสาวของเขา โดยตัวอักษร แอล ย่อมาจากชื่อแฟนสาวเขาลอเรนามานาสนั่นเอง บางทีนี่อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่แมวมองหงแดงต้องดูก่อนหรือเปล่าว่านักเตะใหม่ที่จะมาอยู่กับหงแดงนั้นเข้าแก๊งพ่อบ้านใจกล้ากับบอสได้หรือไม่ ไวนาดุมเปิดตัวโรม่ามีซาร่าเบื้องหลัง จอร์จิโน ไวนาดุมอดีตมิดฟิลด์ห้องเครื่องของหงแดงที่ย้ายไปอยู่ปารีสได้เพียงแค่หนึ่งปีก็ต้องย้ายมาอยู่กับโรม่าเมื่อมาอยู่ในแผนการทำทีมของโค้ชใหม่ และเอาเข้าจริงเขาก็ไม่ค่อยได้รับการต้อนรับจากแฟนบอลที่นั่นสักเท่าไหร่เพราะมีสตาร์ให้กรี๊ดล้นทีมแล้วแต่ที่โรม่าจะทำให้เขาได้บรรยากาศแบบแอนฟิลด์กลับมาบ้าง โดยในวันเปิดตัวกับทีมในเกมอุ่นเครื่องกับชัคตาร์โดเนตแฟนบอลโรม่าให้การต้อนรับจินนี่ด้วยเพลงที่แฟนลิเวอร์พูลเคยร้องให้เขามาร้องในสนามต้อนรับการเปิดตัวที่สนามของโรม่า เหมือนกับจะบอกว่าแฟนบอลโรม่าจะให้การต้อนรับคุณไม่ต่างจากแฟนบอลลิเวอร์พูล เรื่องดีๆของจินนี่ยังไม่จบเพราะเขาเองก็เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่าซาร่ามีส่วนอย่างมากในการตัดสินใจให้เขามาโรม่าโดยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ผมอยากจะมาที่นี่เพราะความพยายามของสโมสรที่อยากจะเซ็นผม และเหตุเพราะผมได้คุยกับโมและเควินสตูดแมนเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้เมืองแห่งนี้ผมได้ยินแต่เรื่องดีๆเกี่ยวกับทีมนี้ผมคุยกับฮาคิมี่ด้วยแม้ว่าเขาจะเล่นให้กับอินเตอร์แต่เขาบอกว่าโรม่าเป็นสโมสรที่งดงาม ตรงนี้ทำให้ผมมั่นใจมากขึ้นเพราะผมเองก็รู้จักสโมสรแห่งนี้เราเคยมาเล่นที่นี่ตอนที่ผมอยู่ที่ลิเวอร์พูลบรรยากาศของที่นี่สุดๆไปเลยผมรับรู้ได้เพราะผมเคยเล่นให้กับสโมสรที่มีแฟนบอลประมาณเดียวกันนี้นั่นคือสิ่งเดียวที่ผมรู้และสิ่งที่ซื้อใจผมได้มากที่สุดก็คือความพยายามของปินโตที่จะเซ็นผมให้ได้ ผมรู้สึกเป็นที่ต้องการและประทับใจมากนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมผมจึงตัดสินใจครั้งนี้ ได้เล่นกับน้ามูที่กำลังเป็นที่รักของแฟนบอลโรม่าถือว่าจินนี่ได้เริ่มต้นใหม่ที่น่าตื่นเต้นจริงๆ นี่มันเบคแฮมชัดๆ คาร์บันโยเองก็เป็นอีกหนึ่งแข้งใหม่ที่น่าจับตามองของหงแดงเกมเปิดตัวเขาเองก็ได้รับโอกาสลงเล่นแทนดิอาซในช่วงครึ่งหลังแม้จะลงสนามไม่นานแต่ฟอร์มการเล่นของเจ้าหนูคนนี้ก็ไปสะดุดตาลุงทอมสันเข้าอย่างจัง จนอดที่จะออกมาอวยเอ้ยออกมาชมแข้งรุ่นหลานในถิ่นแอนฟิลด์คนนี้ว่าดูไปดูมาก็เหมือนเบคแฮม และเขาจะกลายเป็นดาราเมื่อเขาได้บอล ไหวพริบที่เขามีในสนาม ไม่มีอะไรน้อยกว่าคำว่ายอดเยี่ยมเลย ลิเวอร์พูลกำลังมองหาการยิงประตูและการทำแอสซิสต์ ผมคิดว่าผู้คนกำลังมองหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่จะได้จากตัวเขา แน่นอนคุณห้ามผู้คนลุ้นหรือคิดไม่ได้หรอก คุณลองย้อนกลับไปดูเดวิดเบคแฮมสิ เขาส่งบอลเข้าไปตรงจุดที่ใช่ให้กับกองหน้า และนั่นคือสิ่งที่เจ้าหนูคาวันโยเป็น เด็กคนนี้จะเป็นดารา ผมบอกคุณได้เลย เขามีศักยภาพที่จะทำให้ทุกๆคนช็อกว่าเขาเก่งขนาดนี้เลยเหรอ จริงๆลุงทอมสันใจเย็นๆก่อนก็ได้นะ เข้าใจว่าเด็กมันมีของ แต่แบบนี้จะมีแฟนบอลบางทีมเขาหมั่นไส้เอา และหาว่าทีมเราไม่มีนักเตะให้เปรียบแล้วหรือ ไปเปรียบกับนักเตะเขานะ เอาเป็นว่ากลับไปเป็นนิวคูตินโญ่ก็ไม่เลวนะ เทรนเปิดใจไม่อยากขึ้นรถแห่ หลังจากเป็นข่าวดราม่ากันครึกโครม ถึงประเด็นรถแห่ที่เทงานกัน ห้าสิบ งาน ล่าสุดเทรนก็ได้ออกมาเคลียร์ใจแล้วว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ นั่นมันคนละรถแห่ รถแห่ของเทนคือรถแห่ถ้วยแชมป์ลีกครับและ เอฟ เอ ครับ ที่หงแดงวางแผนจัดทันที ต่อจากเกมนัดชิง ยู ซี แอล ซึ่งเทรนออกมายอมรับว่า ตัวเขาไม่อยากขึ้นรถแห่เลยในทีแรก เพราะโดนตัดสคริปต์เพลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เลิก จริงๆ คือเพราะเจ้าตัวมองว่าไม่รู้จะต้องทำตัวยังไง เพราะเราเพิ่งแพ้มาดริดมา แต่เมื่อขึ้นรถแห่เขาก็เปลี่ยนใจ เทรนเผยเรื่องนี้กับซีรีส์ We Go Again ว่า เรามีปาร์ตี้ในคืนนั้นหลังเกมพ่ายเรอัลมาดริด มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้เลยว่าต้องรู้สึกอย่างไร เพราะเพิ่งผิดหวังกันมา ผู้จัดการทีมอยู่ในโหมดเฉลิมฉลอง เพราะเขาคิดว่ามันปิดฤดูกาลแล้ว และเขาพยายามให้กำลังใจพวกเรา มีคำพูดเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นแรงกระตุ้น ทุกคนไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย ไม่รู้ว่าบ่อยแค่ไหนที่คุณแพ้มา และต้องมาปาร์ตี้กันต่อ ยิ่งมันคือเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรด้วย แน่นอนเราไม่ได้ชนะ แล้วเราจำเป็นต้องไปพาเหรดรอบเมืองอีกงั้นเหรอ ผมคิดว่าหลายๆคนก็คิดในแบบเดียวกัน มันเป็นไอเดียที่ไม่ดีเท่าไหร่ เราคว้าแชมป์มาได้สองสัปดาห์กับสามเดือนก่อนหน้า แล้วจะมาเริ่มแห่แชมป์รอบเมืองในตอนนี้เนี่ยนะ จนกระทั่งตอนขึ้นรถบัสทุกๆคนคิดเหมือนกันเลยว่า ที่คิดไปมันผิดแล้วล่ะ หมายถึงที่ว่าไม่ควรออกมาฉลอง มันดีกว่าตอนที่เราคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเก้า อีกนะ ครั้งนี้แฟนๆไม่ได้ออกมาเพื่อฉลองแชมป์แชมเปี้ยนลีกหรอก แต่พวกเขามาร่วมฉลองกับเราในฐานะทีม ซึ่งมันพิเศษเอามากๆ ลุงสโคเชื่อหงแชมป์แน่แม้เรือมาดี ข่าวสุดท้ายของวันนี้เอาความเห็นของลุงพอมาฝากกัน พอสโคอดีตกองกลางจอมลุยของแมนยูที่ตอนนี้ มาสู่โหมดอาชีพยอดนิยมของนักเตะแควนสตัดอย่างนักวิจารณ์ เขาออกมาแสดงความเห็นว่า ส่วนตัวเขาเชื่อว่าหงแดงจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แม้เรือใบของเป๊ปจะยอดเยี่ยมมากก็ตาม ซิตี้คือเต็งแชมป์ แต่ผมแอบคิดว่าลิเวอร์พูลนี่แหละจะได้ กระนั้นคุณก็ไม่สามารถตัดชื่อของซิตี้จากการลุ้นแชมป์ไปได้ พวกเขาเป็นทีมระดับท็อป เล่นได้เจ๋ง พวกเขามีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย และมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน จากการได้ตัวฮาแลนด์เข้ามา มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก พอเห็นสโคพูดแบบนี้ ผมก็อดใจไม่ไหว ขอสาธุ เก้าสิบเก้า แล้วกันครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ